โอเค ถึงแล้วนะครับ น้ำโคตรใสอะ ใสมากๆ สวยจริงๆอ่ะ โอ้โห ที่ลับๆแบบเนี้ย มีแต่คนในหมู่บ้านเขามาเล่นกันอะ เมนู นั่งกินเล่นริมหาดก็เนี่ยครับ ขนม ครับ สวัสดีครับ ล้อหมุนออนทัวร์นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะพามาเที่ยวจังหวัดตราดนะครับ จะมาเที่ยวที่หาด อะไรนะมันชื่อหาด อ่าวตาลคู่นะครับ หรือเรียกว่า หาดตาลคู่นะครับ แล้วมันมีสองชื่อที่เขาเรียกกันนะ อ่าวตาลคู่กับหาดตาลคู่ นะฮะ ผมว่ามันสวยดีนะ ผมเคยมาแล้วครั้งหนึ่งนะฮะ ครั้งนี้มาอีกก็เลย จะถ่ายรีวิวให้เพื่อนๆดูว่า น้ำใสไหม หาดเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวยังไงตามชมนะครับ โอเค ถึงแล้วนะครับ อ่าวตาลคู่นะครับ โอ้โห วันนี้แดดละ แดดจ้ามาก สวยอยู่นะข้างหลังอะ เดี๋ยวเด็กๆเด็กรอ รอเล่นน้ำกันละ อันนี้ก็จะมีของกินของขาย สับมาแต่ตัวก็พอแล้ว หึ เดี๋ยวเด้ใจเย็นเด้
เนี่ยเดี๋ยวทำเอง
ฮะ มีส้มตำ มีน้ำขายเรียบร้อยนะฮะ
เดี๋ยวต้องไปเข้าห้องน้ำก่อน
พ่อ พ่อเช่าห่วงยางให้เอ๋ยหน่อยดิ
ได้
เย่
ได้เหรอ
ต้องเข้ากล้องแล้วก็บอกขอเช่ายางหน่อย
อะอะไรนะ
พูดกับกับกล้อง
พูดว่า
จะเอาอะไร
ห่วงยางเนี่ยให้เช่าให้หน่อย
พูดมองกล้องดิ
ไม่เอาอะไรเอาน้ำ
เอาห่วง
ไม่ได้ต้องพูดมองกล้อง
ไม่เอาอะไรเอาน้ำ
อืม โอ้โห สวยอะ
โดดเล่นเลยไหมเนี่ย
มีที่นั่งพร้อมนะครับตรงนี้นะฮะ
ร้อน
โอ้ต้นต้นนี้ต้นอะไรใหญ่มากเลยอะ
ตุ้มเม้ง
โอ้โห อามเดี๋ยวไปหาที่นั่งก่อนลูก ไปหาที่นั่งก่อน โอ้โหน้ำใสมากเลยนะครับ โคตรใสอะ ดูดิ นะมีร่มต้นไม้ของต้นไม้ตรงนี้ด้วย ต้นไม้ใหญ่มาก มีร่มแล้วก็น้ำใส ใสจริงๆเลย ใสมากๆเลย เห็นไหม โอ้โห
ตุ้มเม้ง
จะเปียกกางเกงนะเดี๋ยวก่อน
ไอ้ตุ้มเม้งว่ะ
สวยจริงสวยจริง เห็นไหมมีวิวตรงนู้นด้วย
เฮ้ยเหมือนมีหมอกเลยเหรอพ่อ
ใครมาตราดนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องแย่งกันเล่นนะครับ อ่าวตาลคู่นะครับมาเลย
เฮ้ยขอไปเดินดูอุ้ยเต่ายักษ์พ่อ
เดี๋ยวเราเดินไปหาไอ้โบ๊ทกันดิ สวยจริงๆอ่ะ โอ้โห ที่ลับๆแบบเนี้ย มีแต่คนในหมู่บ้านเขามาเล่นกันอะ นี่ดูดิ ที่นั่งก็มีอยู่แค่นี้ครับ ร้านค้าก็มีอยู่ร้านเดียวขายทุกอย่าง อาหาร ของชำทุกอย่าง แล้วก็จะมีตรงนี้อีกสองร้านจะเป็นพวกข้าวโพด ส้มตำไก่ทอดแล้วก็ร้านขายน้ำที่แยกออกมา นอกนั้นก็คือจะอยู่ในร้านนี้เลยเลยเข้าไปเนี่ย ปลายนิ้วผมเนี่ย เห็นไหม อ๋อนี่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 ร้านอยู่ตรงเนี้ย โอเค นะ บ้านอยู่ที่นี่กันเหรอ เอามาจากไหนกันนะลูก ฮะ ที่ไหนอะ จังหวัดอะไร กันที่เนี่ยดิ อืม มาเล่นกันบ่อยป่ะที่เนี่ย ใสนะ ดูดิ
มันเป็นยังไงอะครับ ฝากกดติดตามช่องอะไรเหรอครับ
ล้อหมุนออนทัวร์ เออจำไว้ แล้วเข้าไปดู เดี๋ยวจะเห็นหน้าของหนู ลุง
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ
เออ <laughs> สองอาทิตย์นะถึงจะลงอ่ะ <laughs> เมนู นั่งกินเล่นริมหาดก็เนี่ยครับ ขนมปังบีบนมกับช็อกโกแลต
L O B E ไม่ใช่เหรอ
อร่อยไหมเอ่ย นะ มากินให้ดูดิ
ไม่เกินกว่า แป๊บนึง
<laughs> ได้ข้อมูลมาแล้วนะครับ ที่เห็นฝั่งนู้นนะครับ คือเกาะช้างนี่เอง เราก็นึกว่าเกาะอะไรเกาะช้างนี่เองครับ ใหญ่อยู่นะแล้วเหมือนตรงช้างเหมือนช้างตรงไหนเนี่ย <laughs> เหมือนช้างตรงไหน หรือว่าต้องมองมุมอื่น หลังจากที่เราทานของว่างกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พวกเราก็ เตรียมอาบน้ำแต่งตัวกลับบ้านกันแล้วนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่าวตาลคู่จังหวัดตราด นะฮะ เพื่อนๆที่ไปลอง search Google เข้าไปดูนะครับ เป็นอ่าวลับๆน้ำใสจริงๆ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ